ค่าน้ำหนึ่งพันค่าไฟห้าพันค่ารถสามพันค่าน้ำมันอีกสี่พันค่าคอนโดอีกหกพันค่าอาหารอือหือเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โหเยอะจังเลยรายจ่ายแต่ละเดือนเนี่ย
อ้าวน้องน้ำตาล นั่งบ่นอะไรอยู่คนเดียวครับวันนี้ดูจริงจังเชียวนะครับ
อ๋ออาจารย์เกียรติน้ำตาลนะคะกำลังทำนี่แหละบัญชีรายรับรายจ่ายในแต่ละวันในแต่ละเดือนอยู่ค่ะว่าต้องจ่ายอะไรบ้างเนี่ยเยอะจังเลยค่ะ
เออดีแล้วละครับน้องน้ำตาลที่ได้ลุกขึ้นมาทำบัญชีอย่างนี้บ้าง จะได้รู้ว่าจ่ายอะไรไปในแต่ละวันว่าแต่ผมสงสัยเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆน้องน้ำตาลเนี่ยลุกขึ้นมาทำบัญชีอย่างนี้ไปกินดีหมีหรือไปทำอะไรมาเห็นปกติแต่ละวันเนี่ยโอ้โหต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่รูดโน่นรูดนี่เต็มไปหมดเลยจนทุกวันเนี้ยเป็นหนี้ท่วมหัวเป็นหนี้บัตรหลายใบจนมาปรึกษาผมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับน้อง
ก็เป็นหนี้เนี่ยแหละค่ะอาจารย์เกียรติน้ำตาลเลยต้องมานั่งทำเนี่ยบัญชงบัญชีว่าแต่ละเดือนใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างเนี่ยและเนี่ยจริงๆนะจริงๆน้ำตาลไม่ค่อยทำหรอกแต่น้ำตาลเนี่ยมีหนังสือเล่มนี้ของอาจารย์เกียรติก็เลยแอบหยิบมาอ่านดูอะค่ะเอออ่านดูแล้วมันก็น่าสนใจดีให้อะไรเยอะดีแล้วเขาก็บอกวิธีการทำเรื่องของบัญชงบัญชีด้วยให้น้ำตาลลองทำเนี่ยก็ลองทำดูอะค่ะ
อ๋อว่าแล้วเชียวอ่านหนังสือเล่มนี้นี่เองจิตวิทยาว่าด้วยการเงินดีครับเล่มนี้ดีดีจริง
ใช่ค่ะเนี่ยน้ำตาลนะก็หยิบมาอ่านไปแล้วก็คิดไปว่าทำไมนะเราถึงเป็นหนี้นะว่าทำไมนะเราหาเงินไม่ค่อยได้นะ
ๆอ้าวทำไมล่ะครับ
ก็เพราะนิสัยน้ำตาลเองเนี่ยแหละค่ะอาจารย์เกียรติที่ต้องเป็นหนี้อ่ะอืมนิสัยที่จ่ายเปเปเปจ่ายไม่คิดอ่ะเออแล้วพออ่านหนังสือเล่มนี้นะเขาก็ทำให้เราคิดนะว่าก่อนที่เราจะจ่ายนะเราต้องคิดให้ละเอียดก่อนที่เราจะลงทุนเราต้องคิดให้ถี่ถ้วนอืมน้ำตาลว่าเดี๋ยวน้ำตาลต้องเปลี่ยนนิสัยแล้วแหละไม่งั้นเนี่ยน้ำตาลนะจนเอาจนเอานะหาเงินมาก็หาเงินมาแล้วก็หมดไปหมดไปลำบากมากเลยค่ะขอบคุณอาจารย์เกียรติมากเลยนะคะอืมแถมมีหนังสือดีๆอย่างเงี้ยวางไว้ให้น้ำตาลเอามาอ่านด้วยว่าแต่อาจารย์เกียรติคะตอนนี้มีตังค์ให้น้ำตาลเนี่ยยืมสักหมื่นไหมคะอาจารย์เกียรติขา
ดีครับงั้นก็อ่านต่อไปนะจะได้ปลดหนี้สักทีนะขอเป็นกำลังใจให้ผมไปละ
ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจวิธีการในการทำการตลาดออนไลน์และออฟไลน์อย่าลืมติดตามช่องอาจารย์เกียรติรัตน์ไว้นะคะและธุรกิจไหนที่อยากได้คอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์โดนๆแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะวิธีดูดเงินจากกระเป๋าลูกค้าด้วยวิชาคอนเทนต์รับรองค่ะโดนแน่นอนค่ะ